สวัสดีครับทุกคนครัวหมีซี๊ดมาแล้วนะครับ วันนี้ผมมากับเมนูข้าวผัดแตงกวากรอบนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาลงมือทำเมนูนี้กันเลยนะ มาดูว่าผมใส่อะไรลงไปบ้างนะครับ จะบอกว่าผมทำแล้วอร่อยเลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันที่เห็นนี้ก็คือน้ำมันนะครับ ผมใส่น้ำมันลงไปในกระทะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับ ให้ตอกไข่ไก่ใส่ลงไป 2 ฟองนะครับ จากนั้นก็ใช้ตะหลิวเนี่ยเกลี่ยไข่ออกให้ทั่วๆกระทะแบบนี้นะครับ รอนะครับ รอให้ไข่เซ็ตตัวสุกนะครับ แล้วค่อยใส่วัตถุดิบต่อไปนะ โอ้โห จะบอกว่าผมเนี่ยชอบกลิ่นไข่มากๆเลยนะครับ ตอนที่มันกำลังใกล้จะสุกเนี่ยหอมมากๆเลย โอเคครับ ตอนนี้ไข่ก็เซ็ตตัวสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวสวยและไส้กรอกหั่นลงไปนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นไส้กรอกหนังกรอบนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปแบบนี้เลยนะครับ โห กลิ่นของไส้กรอกเนี่ยหอมมากๆเลยนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปเลยครับ อยากจะบอกว่าผมใช้ไส้กรอกยี่ห้อซูเปอร์เซฟนะครับ ลองไปหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ มันอร่อยมากเลยนะครับ แล้วก็ราคาดีด้วย ขั้นตอนต่อไปทำการปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสครับ แล้วก็ใส่พริกสดตามลงไป อันนี้เป็นพริกเขียวพริกแดงที่ผมหั่นไว้นะครับ เอามาซอยใส่ลงไปได้เลย ใครที่ชอบกินเผ็ดมากกว่านี้สามารถใส่ได้เยอะกว่านี้ได้นะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ผมจะใส่แตงกวาหั่นลงไปครับ อันนี้ผมซื้อแตงกวามานะครับ แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาด เอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้แตงกวาเนี่ยยังกรอบน่ากินอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยครับ นี่เป็นข้าวผัดแตงกวา แล้วก็มีเครื่องที่ประกอบไปด้วยไข่ไส้กรอกนะครับ แล้วก็พริกสด แต่พระเอกของเราคือแตงกวานะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูข้าวผัดแตงกวาสุดอร่อยของเราในวันนี้นะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ลองทำตามดู ทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่องหมีซี๊ด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเมนูถัดไปนะครับ